Yeah, T Y is back again.
สวัสดีค่ะยุ้ยนะคะยังจำได้กันไหมเอ่ยนี้นะคะยุ้ยจะมาแต่งหน้าลุคประมาณนี้นะคะคือทำให้หน้าเราดูเนี่ยสดใสขึ้นมานะคะเป็นแต่งหน้าลุคกลบการนอนน้อยนะคะคือถึงเรานอนน้อยไปเที่ยวไป hang out มาหรือว่าเล่นเกมหรือว่าอยู่บ้านดู YouTube ดูหนังดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องให้ใครรู้ค่ะว่าหน้าเราโทรมจากการนอนน้อยนะคะเราต้องกลบด้วย makeup นะคะซึ่ง makeup เนี่ยเป็นการช่วยในระดับหนึ่งแต่ว่าการดูแลจากภายในหรือการพักผ่อนเนี่ยการดื่มน้ำอย่างเงี้ยคือเป็นสิ่งที่จำเป็นหลักๆอยู่แล้วนะคะวันนี้นะคะนางเอกหลักของการแต่งหน้ายุ้ยนะคะก็คือจะเป็นรองพื้นของ Clé de Peau Beauté นะคะที่ยุ้ยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเวลาลงเนี่ยมันเนียนแค่ไหนเนื่องจากมีเพื่อนๆในแฟนเพจท่านหนึ่งค่ะคืออยากทราบว่าตัวเนี่ยเวลาลงกับหน้าเนี่ยมันปกปิดได้มากแค่ไหนเพื่อเป็นการตัดสินใจในการซื้อตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ราคามันสูงมากจริงๆนะคะซึ่งถามว่าชอบไหมชอบนะคะก็ค่ะถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะไปชมกันเลยค่ะค่ะแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ keyword ของการแต่งหน้าไม่ให้รู้ว่าเราเนี่ยนอนน้อยนะคะก็คือต้องกลบใต้ตาอันนี้เห็นว่าเอ่ยว่าใต้ตาดำมากอันนี้ที่จะมาแต่งหน้าแล้วก็เป็นนางเอกของคลิปนี้นะคะก็คือรองพื้นตัวนี้ค่ะเป็นรองพื้นของ Clé de Peau นะคะ Clé de Peau Beauté ค่ะที่มีสาวๆในแฟนเพจอยู่นะคะขอ request มาว่าอยากให้ลงให้ดูในคลิปอยากรู้ว่าตัวเนี้ยมันเนียนแค่ไหนซึ่งยุ้ยเคยเขียนรายละเอียดว่ายุ้ยชอบตัวนี้ยังไงอยู่ในแฟนเพจของยุ้ยยังไงก็ถ้าอยากไปอ่านก็เข้าไปในที่ Yueiiz เป็นวรรคแล้วก็ K นะคะเป็นแฟนเพจยุ้ยไปกดไลค์นะคะแล้วก็ยุ้ยก็จะมีเวลารีวิวอะไรต่างๆอะไรเงี้ยยุ้ยก็จะลงในแฟนเพจตลอดหรือว่าใครที่สงสัยอะไรก็ แชท inbox เข้ามาได้ยุ้ยตอบทุกคนอยู่แล้วนะคะถ้าใครที่เป็นแฟนเพจยุ้ยอยู่แล้วก็จะรู้ว่ายุ้ยตอบทุกคนนะคะซึ่งรองพื้นตัวนี้เป็นรองพื้นเนื้อครีมค่ะปกปิดค่อนข้างดีเลยยุ้ยใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาติดทนนานแล้วก็ค่อนข้างชอบเขาเหมือนกันค่ะซึ่งถ้าเรานอนน้อยเนี่ยผิวหน้าเราเนี่ยจะค่อนข้างแห้งถ้าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอมันก็จะแบบ crack บนหน้าซึ่งรองพื้นบางตัวถ้าเนื้อมัน matte มากหรือว่าเนื้อที่แบบมันเกาะบนหน้าเนี่ยมันก็ทำให้ยิ่งทำให้หน้าเราเนี่ยดูโทรมมากขึ้นแต่ว่าตัวเนี้ยไม่มีปัญหานั้นค่ะก็คือมันจะไม่เกาะบนหน้าแล้วก็ระหว่างวันมันจะไม่ค่อยไหลเดี๋ยววันนี้จะมาลองลงให้ดูนะคะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญของตัวรองพื้นตัวนี้คือยุ้ยหักคะแนนที่ให้มันออกไปเนี่ยเพราะว่ามันแพงค่อนข้างราคาสูงเลยคือตัวเนี้ยราคามันอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทซึ่งแพงมากสำหรับรองพื้นหนึ่งหลอดนะคะแต่ว่าด้วยความที่ยุ้ยเนี่ยอยากลองแล้วก็แบบเป็นคนที่ชอบพวก base makeup อยู่แล้วก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆก็ลองซื้อมาลองดูแล้ววันนั้นที่ยุ้ยซื้อเนี่ยด้วยการที่มี gift voucher ด้วยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มันก็เลย ลดไปนะคะ ก็เลยก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้สีที่ยุ้ยใช้นะคะ เป็นเบอร์ โอ สองศูนย์ ค่ะ ซึ่งเป็นสีที่พอดีกับผิวยุ้ยเป๊ะๆเลยนะคะ ตัวนี้ลักษณะเขาจะเป็นหลอด ซึ่งข้อดีของเขาอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นหลอดที่น้ำหนักเบาบีบง่าย แล้วก็คุมปริมาณรองพื้นที่เราจะใช้ในแต่ละครั้งได้ค่ะ ลักษณะเนื้อครีมก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นเนื้อครีมที่ค่อนข้างเข้มข้นค่ะ แล้วก็เทอย่างเงี้ยเห็นปะไม่ไหล อ่า เดี๋ยวจะลองมาลงบนหน้าให้ดูเลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะลงบนหน้ายุ้ยลืมไปค่ะ ยุ้ยจะลงตัวเบสก่อน ซึ่งเบสตัวนี้เป็นของ Chanel นะคะ เป็น Le Blanc de Chanel ค่ะ ตัวนี้เป็นเบสที่คุมมัน แต่ว่ามันแล้วก็ทำให้หน้าชุ่มชื้น แล้วก็แก้ปัญหาพวกรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยบนผิวหน้า ซึ่งเรานอนน้อยเนี่ยปัญหาผิวหน้าเราจะต้องค่อนข้างเยอะอยู่แล้วค่ะ ดังนั้น เอ่อ เราจะต้อง กลบสิ่งพวกนี้ก่อนนะคะ ก็จะลงไปทีละส่วนบนใบหน้าเลยนะคะ ค่ะ หลังจากเราลงเบสเมคอัพจะเห็นว่าหน้าเราก็จะกระจ่างใสขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตติดกิฟนิดนึงนะ ค่ะ ก็เปิดเมคเรียบร้อยแล้วนี้เราก็มาลงรองพื้นที่เราบีบไว้เมื่อกี้นะคะ ยุ้ยจะใช้วิธีการวอร์มวนวนวนบนหลังมือก่อนนะคะ ให้รองพื้นเนี่ยมันเข้ากับอุณหภูมิของร่างกายเราเพื่อให้ตัวรองพื้นเนี่ยมันเนียนเข้ากับผิวหน้าเราค่ะ แล้วยุ้ยจะแต้มแต้มไปเป็นจุดๆอย่างนี้ นี่คือเวลายุ้ยลงจริงนะคะ อย่างนี้เราก็จะใช้ตัวแปรงลงรองพื้นตัวนี้เป็นของโซอีวาค่ะ ซึ่งโซอีวาเนี่ยเป็นแปรงที่คุณภาพค่อนข้างดีเลย แล้วก็เนื้อนุ่มตัว แปรงลงรองพื้นเขาค่ะ ตัวแปรงเขาจะไม่ค่อยกินรองพื้นเท่าไหร่ ดังนั้นรองพื้นจะยังคงอยู่บนหน้าเรา เห็นไหม เห็นความแตกต่างไหมคะ ข้างนี้ลง ข้างนี้ยังไม่ได้ลง เห็นรู้สึกว่าข้างนี้ผิวจะเรียบขึ้น แล้วก็ รูขุมขนค่อนข้างจางลง แล้วก็หน้าสว่างขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะลองลงที่หน้าผากครึ่งหนึ่ง อาจจะเห็นได้ว่าหน้านี้เรียบเนียนขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ ยุ้ย ให้มันบางแล้วก็ดูเป็นผิวมากกว่านี้นะคะ ด้วยการที่ยุ้ยจะใช้ตัว Beauty Blender นะคะ ตัวนี้เป็นของ Real Technique ซึ่งตอนนี้มันมีขายอยู่ที่บูธแล้วยุ้ยก็ซื้อจากบูธเช่นกันราคาไม่แพงด้วย ชุบน้ำหมาดๆ แล้วก็บิดให้หมาดๆเลยนะคะ ตัวนี้นุ่มมาก ยุ้ยชอบมากเลย แล้วก็กดไปบนหน้าค่ะ ค่ะ ตอนนี้หน้ายุ้ยก็จะดูเป็นผิวมากๆแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เมื่อลง skin เสร็จนะคะ ยุ้ยจะมาข้ามขั้นตอนคือลงลิปบาล์มที่ริมฝีปากก่อน ไม่งั้นปากเราเนี่ยจะลอก คืออันนี้เป็น trick อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่อยากทาลิปให้อยู่ทนทั้งวัน แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยไม่เป็นคราบนะคะ ยุ้ยแนะนำเลยให้ทาลิปบาล์มก่อน แล้วต่อไปนะคะ จะเห็นว่าที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าใต้ตาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนนอนน้อย ดังนั้นเราต้องแก้ปัญหาสิ่งนี้ วันนี้จะใช้ตัว Maybelline ค่ะ ตัวนี้ เป็น Maybelline Age Rewind นะคะ บิดขึ้นมาแล้วก็ลงที่ใต้ตาเลย ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์อันนึงนะคะ ที่รู้สึกว่า ตัวเนื้อมันมันไม่ค่อยแห้ง แห้งไม่ค่อยไว แล้วก็มีความชุ่มชื้นดังนั้นสำหรับคนที่นอนน้อยที่มีใต้ตาที่แห้งเนี่ย จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เวลายุ้ยใช้ยุ้ยก็จะใช้ตัว Beauty Blender เนี่ยค่ะ กดเข้าไป จากนั้นยุ้ยจะมากลบรอยสิวหรือรอยแผลเป็นต่างๆ คือตอนนี้หน้ายุ้ยไม่เป็นสิวค่ะ แต่เป็นรอยแผลเป็นจุดด่างดำ อันนี้เป็นของ คอลเลกชันค่ะ เป็นคอนซีลเลอร์ Lasting Perfection ค่ะ สิ่งนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่ราคาถูกแล้วก็ดีมาก ที่วีแนะนำ ตัวนี้เป็นเบอร์เบอร์สามค่ะ Warm Medium ที่วีใช้สำหรับปกปิดพวกจุดด่างดำต่างๆ ตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ที่ เลิศอ่ะ ยุ้ยก็จะ เอามาพักไว้ที่หลังมือก่อนแล้วก็ warm ค่ะ จากนั้นกด ไปบนหน้าที่เป็นสิวหรือว่าที่เป็นรอยแผลเป็นนะคะ ก็จากนั้นยุ้ยใช้นิ้วตบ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 ไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้ตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยกลืนเข้าไปกับตัวรองพื้นหรือว่าตัว skin ที่ที่เราลงไปก่อนหน้านี้นะคะ จากนั้นยุ้ยจะใช้เหมือนเดิมค่ะ Beauty Blender กด ยุ้ยรู้สึกว่าการทำวิธีเนี้ยมันทำให้เครื่องสำอางเนี่ยเป็นผิวมากแล้วก็ติดทนนานมาก มันอาจจะเสียเวลานิดนึงนะกับการลง skin ของยุ้ยแต่ว่ามันทำให้มันอยู่ทนทั้งวันจริงๆอะเพราะว่าปัญหาหลักๆในการแต่งหน้ายุ้ยอะมันคือการที่เครื่องสำอางไม่ติดทน ไม่ว่าจะใช้ดีแค่ไหน สินค้าที่เราใช้หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้มันเป็นมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องใช้ตัวที่เคลมว่า long lasting แต่ว่าสิ่งสำคัญสุดๆอะก็คือขั้นตอนการลง ถ้าลงไม่ดีหรือลงไม่เป็นหรือแบบอ่ะฉันฉันรู้สึกว่าหน้าฉันโทรมฉันโบกไปหนาๆอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ไหลอะจากนั้นเมื่อลงพวก base makeup เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าก็เนียนขึ้นมาเลยทีเดียว จากนั้นยุ้ยจะลงตัว cheek นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็น cheek blush ค่ะ เป็นของ Dior Blush Cheek Cream ค่ะ เป็น blush on เนื้อครีมสี ส้ม coral แบบประมาณนี้ทำให้หน้าเราดูตื่นแล้วก็สดใสมากขึ้น ซึ่ง ตัวนี้เป็น limited นะ น่าจะปีหรือ ปีไหนก็ไม่รู้ค่ะจำจำไม่ได้ไม่ไม่เกินสองปีหรอก นะคะก็ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะลักษณะเขาจะเป็นเนื้อมูสยุ้ยจะใช้แปรงของ Real Techniques ค่ะลง สีเขาค่อนข้างชัดเจนด้วยแล้วก็ตัวเนี้ยทำให้รู้สึกว่าเวลาลงเนี่ย ทำให้ รู้สึกว่าหน้าเราดูสดใสขึ้นมาค่ะยุ้ยก็เลยเหมาะรู้สึกว่ามันเหมาะกับลุคนี้ที่จะทำให้หน้าเราดูตื่นขึ้นมานะคะเหมือนพักผ่อนประมาณ แปดถึงสิบชั่วโมงแล้วก็ตื่นขึ้นมาหน้าดูมีเลือดฝาดอะไรประมาณนี้ตอนนี้มันอาจจะดูเข้มขึ้นมานิดนึงคือในกล้องเนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้เข้มมากค่ะแต่ว่าตัวที่เวลายุ้ยมองกับกระจกเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเข้มคือวันนี้แต่งเสร็จออกไปใช้ชีวิตนะไม่ได้แต่งแล้วลบเหมือนเหมือนทุกทีที่ที่แต่งนะคะ จากนั้นนะคะยุ้ยจะ drop ทุกอย่างแล้วก็เซตทุกอย่างนะคะด้วยแป้งตัวนี้เป็นแป้งของ Chanel ค่ะเป็น Powder Universal นะคะตัวนี้สีที่ใช้เป็นเบอร์สองศูนย์ โปรดมากชอบมากแล้วก็ ซื้อตุนไปแล้วนะคะตอนนี้เกือบ ลดไปเกินครึ่งแล้วอะเหลือนิดเดียวแล้ว ใช้ทุกวันแล้วก็พัฟที่ใช้นะคะเป็นของ Shiseido ซึ่งเป็นไม่ใช่อันใหญ่สุดนะเป็นอันที่มันเป็นไซส์กลางอะค่ะเวลายุ้ยใช้ยุ้ยก็จะเทลงมาที่ฝาประมาณนึงนะคะจากนั้นเอาพัฟเนี่ยขึ้นมา แล้วยุ้ยดู ไม่แน่ใจดูใน YouTube อะเขาบอกว่านอกจากการที่เรา warm รองพื้นแล้วนะคะเรายังต้อง warm แป้งด้วยจะทำให้แป้งเนี่ยเซ็ตบนหน้าค่อนข้างดีแล้วเวลาถ้าสมมติว่า เราอย่างเงี้ย แปะแป้งขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วโบกบนหน้าทำให้หน้าดูหนาๆก็ warm ที่หลังมืออย่างนี้ค่ะ จากนั้นค่อยๆกด ค่ะยุ้ยจะปัดแป้งส่วนเกินออกเพื่อให้หน้าเราดูบางเบาที่สุดนะคะ เอาแปรงอะไรก็ได้ค่ะที่มันรู้สึกว่าสะอาดๆหน่อย จากนั้นนะคะมาเขียนคิ้วกันดีกว่านะคะคิ้วเป็น กรอบหน้านะคะเขียนดีไม่ดีก็แต่งหน้าสวยยังไงเขียนคิ้วผิดก็ผิดค่ะแต่ว่าส่วนตัวยุ้ยแล้วยุ้ยไม่ใช่เป็นคนที่เขียนคิ้วเก่งค่ะยุ้ยยุ้ยบอกไปหลายครั้งแล้วคือยุ้ยจะเขียนตามรูปคิ้วของตัวเอง ต่อมานะคะยุ้ยจะใช้ตัวมาสคาร่าคิ้วนะคะเป็นของมาจอยก้ามาจอก้าตัวนี้ นะคะ ก็ปัดเลยจากนี้ก็มาแต่งตากันนะคะอันดับแรกยุ้ยจะลง base อายแชโดว์นะคะตัวนี้เป็นของ Maybelline ค่ะเป็นสี Ink in Pink นะคะเป็นสีชมพูประมาณนี้ก็ ยุ้ยก็จะมา contour หน้าก่อนนะคะ ซึ่ง เห็นได้แล้วว่าหน้าบานนะคะ ก็เดี๋ยวจะรีวิวว่ายุ้ยไปทำอะไรมา ที่ก่อนหน้านี้ที่หน้าวีขึ้นแต่ตอนนี้บานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันยังไงก็อย่าลืมติดตามนะอ่ะยุ้ยจะมา shading ตัวนี้เป็นของ Can Make นะคะ Shading Powder ถูกและดีมีอยู่จริงตัวนี้เบอร์ศูนย์สามนะจ๊ะ จากนั้นสร้างสรรค์ร่างด้วย โอเคเรามาแต่งตากันนี้ยุ้ยใช้ palette ถูกและดีค่ะที่เคยรีวิวไปตรงนี้เป็นของ Can Make สีน่ารักมากๆนะคะเป็นสีออกส้มๆแล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นลักษณะของ ตัว glitter นะคะตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์สี่นะคะที่ยุ้ยใช้ ตรงที่ยุ้ยจะลงเนี่ยยุ้ยจะลงตัวสีส้มตัวนี้ก่อนนะคะโดยที่ยุ้ยจะ พอเราลงตัวสีส้มๆเมื่อกี้เสร็จนะคะยุ้ยจะลงตัวนี้ ที่ใต้ตาซึ่งสำคัญมากจะทำให้ใต้ตาเราดูไบรท์ขึ้นนะคะ จากนั้นเปลี่ยนแปรงค่ะยุ้ยจะใช้แปรงที่ยุ้ยใช้ลงกับสีเข้มตัวนี้เป็นแปรงของ แม็ก ค่ะเบอร์สองหนึ่งเจ็ดนะคะยุ้ยจะลงสีนี้สีน้ำตาลอ่อนของ palette นี้นะคะ จากนั้นเทคนิคแบบเดิมค่ะยุ้ยจะใช้ตัวกระดาษทิชชู่นะคะรองที่ใต้ตาเพื่อไม่ให้ตัว fallout เนี่ยมันตกลงมานะคะเพราะว่าใต้ตาเราดำอยู่แล้วเราไม่ต้องการให้สีเนี่ยมันร่วงลงมาที่ใต้ตาเพิ่มนะคะ จากนั้นนะคะจะลงใช้สีเดิม ลงที่ขอบตาล่าง จากนั้นใช้สีที่เข้มสุดค่ะจิกหางตา เมื่อเราแต่งตาเสร็จแล้วจากนั้นขาดไม่ได้ค่ะอายไลเนอร์วันนี้ยุ้ยจะไม่ใช้อายไลเนอร์ที่เป็น liquid ค่ะจะใช้เป็นดินสอตัวนี้เป็นของ Stila ที่ตอนนี้ยุ้ยใช้ประจำซึ่งเขาชื่อว่า Smart Stick Waterproof Eyeliner ค่ะตัวนี้ มันมากับ palette Eyeshadow ของ Stila จำชื่อไม่ได้นะคะมันแถมมาก็ใช้แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือบิดขึ้นมาแล้วบิดคืนไม่ได้ดังนั้นต้องบิดทีละน้อยค่ะ ยุ้ยจะลงที่ inner liner นะคะเป็นภาพที่น่ากลัวนิดนึงจากนั้นนะคะก็ลง liner เลย วันนี้แอบอยากติดขนตา ใช้ตัวนี้นะคะบอกต่อเบอร์ วาย ศูนย์ ศูนย์ ห้า เดี๋ยวจะดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาก่อนนะคะ ค่ะปัดขนตาเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวรอให้มาสคาร่าแห้งจะปัดขนตาล่างเพิ่มนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปติดขนตาก่อนนะคะ ค่ะก็ไปติดขนตามาแล้วนะคะเป็นขนตาเบอร์ ว าย ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะคะของบอกต่อเป็นตัวนี้ กล่องเป็นลักษณะอย่างนี้จากนั้นนะคะยุ้ยจะมาลองมาเติมสีแก้มกันนะคะจากที่เราลงบัตรสี ออกส้มๆแล้วนะคะยุ้ยวันนี้ลงแก้มสีแบบออกนูดๆชมพูชมพูหน่อยนะคะก็จะใช้คู่กับแปรงโซอีว่าที่ตอนนี้รักมันมากนะคะรู้สึกว่าเป็นแปรงที่ขนนิ่มแล้วก็สามารถเกลี่ยตัวบลัชออนเนี่ยได้ค่อนข้างเนียนไม่เป็นก้อนแล้วก็เกลี่ยง่ายลักษณะขนแปรงเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ angle brush มันจะโค้งรับกับเเวลาเราลงที่โหนกแก้มอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากยุ้ยจะลงคือยุ้ยจะลง ประมาณตรงนี้นะคะแล้วก็เฉียงขึ้นไป ข้างหลัง จากนั้นเพิ่มความสดใสบนใบหน้านะคะยุ้ยจะใช้ตัว Too Faced นะคะตัวนี้เป็นสี เบอร์ศูนย์สามนะคะ Purple Fantasy นะคะเป็นลักษณะอย่างนี้ สีชมพูอมม่วงที่แบบ อ่อนมากแต่ว่าพอลงแล้วอะมันทำให้หน้าแก้มเราดูใสอะ จากนั้นนะคะยุ้ยก็ ลงไฮไลท์นะคะซึ่งไฮไลท์วันนี้ยุ้ยจะใช้ของ Christian Dior นะคะซึ่งซื้อมาสักระยะหนึ่งแล้วไม่ค่อยได้ใช้มา เป็นไฮไลท์สีทองแบบนี้ นะจะลงไฮไลท์เลยจะใช้แปรงที่ อะไรก็ได้ค่ะคืออันนี้เป็นแปรงสะอาดตัวนี้เป็นแปรง Tom Ford เบอร์ศูนย์หกนะคะ จากนั้นนะคะยุ้ยจะมาลงลิปสติกกันนะคะซึ่งเราไปปากซีดอย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะยุ้ยจะลงลิปที่ตอนนี้ยุ้ยมักจะใช้ตลอดนะคะเป็น combination ที่ยุ้ยชอบมากเป็นลิปสีแดงของ แม็ก ตัวนี้นะคะตัวนี้รู้สึกว่าเป็น limited นะชื่อสีว่า Ronnie Red นะคะเป็นเนื้อ matte ของ แม็ก ซึ่งติดทนนานมากแต่ว่ายุ้ยจะไม่ได้ลงสีนี้ทั้งปากนะคะเดี๋ยวจากนั้นจะลง ผสมกับตัวนี้ค่ะเบอร์ยี่สิบสองนะคะ Forbidden Pink สีที่เป็น favorite ตลอดกาลเป็นของ Tom Ford นะคะ แตะบริเวณในปากนะคะ อาจจะดูสีแบบเฮ้ยน่ากลัวจากนั้นยุ้ยจะมาเบรกสีนี้ค่ะด้วย Tom Ford เบอร์ยี่สิบสองที่ยุ้ยใช้ประจำ นี่นะคะ ก็จะได้ลิปสีประมาณนี้ เห็นปะเอ่ย เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ก็คือรองพื้นนะคะ Clé de Peau Beauté เนื้อครีมที่เป็นหลอดที่ใช้แล้วก็เป็นลิปสติก Forbidden Pink ร่วมกับสีแดงๆ จบแล้วนะคะ อ๋อ วันนี้อยากโชว์อยากอวดอย่างหนึ่งค่ะ คือเป็นตุ้มหูนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยเป็นร้านที่ยุ้ยแบบสั่งตลอด แล้วก็เป็นลูกค้าประจำของร้านพี่เขานะคะ จากนั้นยุ้ยก็มีการถ่ายรูปหรือว่ามาทำคลิป แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยมาถามนะคะ พี่เขาก็เลยแบบเอ้ย ก็แบบสั่งบ่อยแล้ว เขาก็เลยใจดีส่งมาให้หนึ่งคู่นะคะ ตัวนี้เป็นของ Pora Closet ค่ะ เห็นปะเอ่ย เป็นตัวนี้คือพี่เขาบอกว่าให้ให้เลือกตัวไหนก็ได้มา อ่าแบบไหนก็ได้ที่ชอบอะค่ะ แล้วพี่เขาจะส่งมาให้นะคะ ต้องขอบคุณของทางร้าน Pora Closet ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็คือมันจะมี อ่าส่วนมากที่จะสั่งทาง Facebook อะ Fanpage เขาก็ตามชื่อนี้เลยนะคะ เดี๋ยวยุ้ยทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างก็ได้ เดี๋ยววันนี้ก็จะใส่คู่นี้ไปอะค่ะ คือชอบมากๆ แล้วก็ตัว อะไหล่หรือว่าตัวตุ้มหูเขาอะคุณภาพค่อนข้างดี แล้วก็ ข้อดีที่สุดก็คือตุ้มหูเขาไม่หนักค่ะ คือบางบางอันที่คุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยตุ้มหูจะค่อนข้างหนักหน่อย แต่ว่าของร้านพี่เขาคือสั่งมาหลายคู่แล้วอะ ไม่หนักยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไม่ได้ทำคลิปหน้าคิดถึงกันไหมเอ่ย ยังไงก็ขอบคุณมากที่ตามชมนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตไปเที่ยวไปช็อปไปเดินเล่นไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย อ๋อ อย่าลืมกดไลค์ Fanpage แล้วก็ Subscribe Channel ใน YouTube ของยุ้ยด้วยนะคะ บ๊ายบาย